นี่แต่เขาทอดไก่ดีอ่ะ
อร่อยยิบหาย
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินไปกับจ๋าค่ะ วันนี้นะคะกินไปกับจ๋าจะพาทุกคนตามมารีวิวร้านขนมจีนเส้นสดโกจ้อย แห่งจังหวัดกระบี่นะคะตามคำเรียกร้องที่ทุกคนบอกว่าถ้าเกิดพี่จ๋าไปกระบี่ร้านนี้ต้องไปคอมเมนต์นี่เยอะมาก
คือร้านนี้นะเป็นร้านที่ผมอะรู้สึกดีใจที่สุดที่ผมได้มา
ทำไมคะ
เพราะทุกอย่างเป็นน้ำยากะทิหมดเลย
จริงเหรอโอ้คุณชอบ
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างและจะอร่อยสมคำร่ำลือไหมไปค่ะ
เราไปกินดีกว่า
รบกวนถามนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมร้านถึงชื่อโกจอยคะ
เป็นชื่อของอากงครับเจ้าของร้าน
ชื่อของอากงเจ้าของร้าน
ใช่
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
50-60 ปีครับ
50-60 ปีแล้วโหนานนะงั้นช่วยแนะนำให้พี่หน่อยได้ไหมว่าอะไรอร่อยที่สุดของร้านนี้
ต้องมา
ถ้าเป็นตัวหลักเลยจะเป็นน้ำยากะทิปลาครับจะเป็นตัวนี้
น้ำยาอะไรนะ
กะทิปลาเหรอ
ปลาใช่ครับจะเป็นตัวหลักเลย
อันนี้คือทีเด็ดของที่นี่เลย
ใช่ครับถ้าสำหรับคนกรุงเทพหรือคนไม่กินเผ็ดก็จะเป็นกะทิปู
อ๋อกะทิป
ซอฟต์ลงมานิดนึงูแต่หวานหวานของปู
อืมจะไม่เผ็ดมาก
ครับครับครับ
มีเขียวหวานครับเขียวหวานไก่
โอ้เขียวหวานไก่
อ่า
เขียวหวานไก่โอ้โหเลยนะ
เดี๋ยววันนะกินน่ะ
จริงๆมันสั่งทุกน้ำมาเลยได้ไหม
มันจะเป็นเซต180เลยครับเป็นเซตรวม
เอามาจ้ะเอาทุกน้ำมาเลยจ้ะโอเค
ครับได้ครับ
อู้ยน้ำยาปลาเขาบอกว่าโหดที่สุดละ ดูความเข้มข้นของมัน ดู ผมรู้สึกว่าผมถูกใจร้านนี้ที่สุดละดู คลุกเคล้าเห็นไหมคลุกเคล้าให้เข้ากันดูนะ
เป็นไงคะ
ผมขออีกที
ไม่
ผมบอกเลย
ไปไหนนะ
ไปชิมดูดันตามนี่ก่อน
เป็นยังไงพี่
อร่อยยิบหาย
ไหนๆหนูมาลองเลยดิไหนดูชนแคมป้าย อืม
อร่อยปะ อร่อยปะ
อร่อยไหมครับสิพูดเพราะๆหน่อย
อืม
อร่อยมากครับที่รัก
อืม
นี่
อร่อยไหมแม่
อืม
อุ้ย
อืม อืม
มันอร่อยมากใช่ไหมเจ๊
ไม่
ได้
ได้
มามันอร่อยจริงค่ะน้ำยาปลาของเขาอ่ะมันจะมีความเข้มข้น แล้วมันหอมอ่ะ
ขอคำหนึ่งก่อน อืม อาบน้ำ
กินน้ำเสร็จแล้วกินข้าว
เป็นไงมึง
มันนัวมาก
ใช่มันเข้มข้น
มันนุ่ม มันเข้มข้น มันมีความมัน
อร่อยจริง
ความอร่อย
อันนี้น้ำยาปูนะฮะ อย่ามาแกล้งไอแถวนี้ขอร้องรู้ทันนายหมด เจอมานี่รีวิวกับพ่ออึ๊บ
เออ
โอ้ดุเดือดเลือดพล่าน ผมบอกเลยดูนะฮะ น้ำยาปู
อืม
ตรงเนี้ยคือสวรรค์
น้ำยาปูนัวแต่ไม่เผ็ดเท่าปลาสำหรับผมแล้วปลากินขาด
เดี๋ยวจ๋าลองกินน้ำยาอื่นบ้างดิ
มา
ไหนลอง
มันนัวมากเลยอะ ขาดอะไรนะ
เดี๋ยว
อืม
ดูด
อืม คล้ายๆกับปลาแต่ปลาเผ็ดกว่าจ๋าชอบปลามากกว่า
ใช่
แกงเขียวหวานไก่ ฟัก
ทำอะไร
ลอง ลองลอง
เจ๊ ติดคางเจ๊ใช่ไหม
ทำไม
เมื่อกี้ที่จ๋ากินแกงเขียวหวานอ่ะมันก็ได้นะก็อร่อยแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่จะแบบกรี๊ดอันนี้คือพูดตรงๆนะอร่อยค่ะแต่ที่จ๋ารู้สึกว้าวเลยก็คือน้ำยาปลา
ตอนนี้พี่
ดู แกงเขียวหวานนะนี่นะ นี่นะ
มึงเพลงนี้เพลงนี้
ดู
ต้องเพลง
ดู
ยังไงพี่
เขียวหวานอร่อยครับอร่อยที่อร่อยแต่ไม่โหดเท่าน้ำยาปลา
เอออร่อยแต่มันยังไม่เซอร์ไพรส์แบบน้ำยาปลาคือรสชาติอย่างเงี้ยหายากมาก
ผมบอกเลย ไม่มีละประเทศไทยผมบอกเลย อร่อยว่ะ อร่อย สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะฮะแกงเขียวหวานได้ น้ำยาปูได้
ไม่แต่แกงปลามันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
แต่ ใช่มัน
ต้องเติมพริก
ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะเอาจริงๆคือมันเผ็ดแบบผู้ดี
สิ
ที่รักลองนี้ดูคุณเอาปลาเนี่ยตัวหนึ่งวาง
ใช่เหรอ
อร่อย
ไหนลองดิ เขาบอกให้พอปลาวัง
มึงมันเพลินมากเลยปลาเนี่ย
เก่งๆ
ใช่ เนี่ยปลามันอร่อยมาก
เฮ้ยปลาอร่อยว่ะ ช่วงนี้รักกันมากไม่มีใครจะมาทำร้ายเราสองคนได้
ตกใจเลย
แต่อันนี้แปลกใหม่แกงไตปลาใส่ฟักเหรอคะ อ๋อใส่มะละกอ
มันคือมะละกอ
เฮ้ยไม่เคยกินแกงไตปลาใส่มะละกอเลยอะเชนเป็นคนชอบกินแกงไตปลา มากกับขนมจีน แต่อันนี้มันเป็นมะละกอไม่เคยกิน
ลองชิมดูเจ๊
ขอลองค่ะ ถ้าลองไตปลาแล้วก็ยังคงเส้นหลักเดิมจากที่สองกูรูที่พูดมากะทิปลาที่นี่ยืนหนึ่ง ต้องสั่งยืนยันนะเป็นเสียงที่สามว่ากะทิปลา the best
ทุกคนไก่เขาอร่อยมากมีคอมเมนต์บอกว่าพี่จ๋าถ้ากินร้านโกจอยอย่าลืมสั่งไก่ทอดนะคะสั่งมาแล้วนะจ๊ะคุณแม่งดีมากดูเหมือนมันแห้งๆนะแต่ไม่
จริง
คุณดูมีความแบบ แล้วเมื่อกี้เช่สั่งอันนี้เพิ่มนี่
ดีมาก รู้แต่เขาทอดไก่ดีอ่ะ
ฟังเสียง ไก่มันอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมไก่มันจะมีความนุ่ม ความเค็ม
โห เตง วันนี้เตงเมดูสวยจังไว้วะผิวหน้าเนียนมากเลยอะ ทำอะไรมันเนี่ย
ศัลยกรรมไง
กูรู้ จริงๆแต่วันนี้ไม่ผิวดีอะขนาดกินทั้งวันเลยนะเนี่ย ผิวก็ยังเนียนอยู่เลย
เพราะว่าจ๋าใช้แป้งอีฟแต่งหน้าตั้งแต่เช้า อยู่ยาวเป็นยันเย็นนี่จ๋าบินมาตั้งแต่กรุงเทพมาถึงกระบี่มาจนถึงตอนนี้นะคะคุณดูค่ะหน้าที่ฉันก็ยังคงเนียนเด้งสวย อยู่เลยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ 100% ที่สำคัญนะคะกันแดดด้วย690 บาทสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีกทั่วประเทศเลยค่ะกินต่อแล้วนี่เสร็จนะมากินทีละคำลำไย
ลำไย
ของจริง
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วจ้ะของจริง
ใช่ นี่ The best มาก บอกเลยว่ารสชาติมันแซ่บมากมันนัวมันหอมมันเค็มดีได้ดึงดังดึงแดงและที่สำคัญก็คือมันเผ็ด
มันเป็นกะทิ
อยากใส่พริกเพิ่มอ่ะ
มีสิแม่ขอจะมีไม่มีได้ยังไง
เฮ้ ย
เจ๊เทพริกลงไปอีก
มา
เนี่ยค่อยเป็นจากกี้หน่อยเนาะ
นี่
โอ้โห
แต่ไตปลานะแต่ไม่กะทิเอาไหม
ทุกคนแกงกะทิปลา the best มากปากจ๋าว่าอร่อยให้ผ่านเลยจ้าน้ำยาปลาร้านโกจอย ได้ดีเด้งดึงดังคนละคำเพื่อเป็นการการันตีว่าร้านขนมจีนเส้นสดโกจอยอร่อยได้
ได้ที่สุด
ดุเดือด
ร้านขนมจีนเส้นสดโกจ้อยกินไปกับจ๋าถือว่าผ่านได้
ได้
เพราะฉะนั้นใครที่มากระบี่นะคะ อย่าลืมแวะมานะ อันนี้อร่อยมาก ถ้าเมนูที่จ๋าแนะนำเลยก็คือน้ำยาปลา the best ที่สำคัญราคาไม่แพง
ใช่
มีคนบอกว่าพยายามอัปเดตราคารีวิวราคาให้หน่อย เซ็ตเมื่อกี้180 บาท น้ำยาคือทุกน้ำยา
เฮ้ยแค่ 20
นี่
ถ้าเป็นจานก็คือ
เป็นจานละ25 บาท
ถ้าจานก็คือจานละ25 บาท น้ำเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็น ใครสนใจก็ search Google ได้เลย ขนมจีนเส้นสดโกจอยนะคะ มาตาม location เลย อยู่ห่างจากสนามบินประมาณ 3 กิโล หรือ 7 นาทีเท่านั้นเองนะคะ
ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนผมรับประกันเลย
ยังไงก็ตามนะคะ ทุกคนค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
พ่อ
ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเราส่วนทุกคนอยากให้พวกเราตามไปรีวิวร้านไหนอีกคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะตามไปรีวิวทุกร้าน แล้วก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านมากๆนะคะ ที่แนะนำร้านขนมจีนเส้นสดโกจอยร้านนี้ให้พวกเราได้แบบอิ่มหนำสำราญนะคะ กับรสชาติที่มันแซ่บถือว่าเป็นร้านเด็ดจังหวัดกระบี่เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกันก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย